หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันคล้ายวันสถาปนากรมกิจการเด็กและเยาวชน เก้า ปีดย.ร่วมสร้างเด็กและเยาวชน เป็นพลเมืองคุณภาพ วันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา นางอภิญญาชมภูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กล่าวต้อนรับผู้ร่วมแสดงความยินดี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมกิจการเด็กและเยาวชน เก้า ปีดย.ร่วมสร้างเด็กและเยาวชน เป็นพลเมืองคุณภาพ ณ บริเวณโถงกลางชั้นหนึ่ง และห้องประชุมปกรณ์ อังสุสิงห์ชั้นสอง อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นางอภิญญากล่าวว่าเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้รับการจัดตั้งขึ้น ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการยกระดับงานด้านเด็กและเยาวชน โดยรวมภารกิจจาก สาม หน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และสำนักงานปลัดกระทรวง โดยมีภารกิจหลัก สาม ด้านคือ หนึ่ง การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ สอง การคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ และ สาม การจัดสวัสดิการสำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัว ด้วยการดำเนินมาตรการกลไก นโยบาย ยุทธศาสตร์ และบริการสังคม โดยบูรณาการความร่วมมือในการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งในและระหว่างประเทศเพื่อให้เด็กและเยาวชน มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความมั่นคงในการดำรงชีวิต ภายใต้กฎหมาย มติคณะรัฐมนตรี ยุทธศาสตร์ นโยบาย และแผนงานที่สำคัญ ซึ่งมีหน่วยงานภายในกรม และหน่วยงานส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ หนึ่งร้อยแปด แห่งร่วมขับเคลื่อน
กิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล่าเรื่องราวของ เก้า ปีที่ผ่านมาของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ซึ่งอยู่ภายใต้ของการทำภารกิจในการส่งเสริมการพัฒนาเด็กเยาวชน การปกป้องคุ้มครองเด็ก และการจัดสวัสดิการให้กับเด็กเยาวชนและครอบครัว ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวผลการดำเนินงานที่ผ่านมา รวมทั้ง Take Talk ด้วยกันว่าต่อไปปีที่สิบเนี่ยกรมกิจการเด็กเยาวชนเราภาคีเครือข่ายนั้นท่านมีมุมมองในเรื่องของการที่จะก้าวต่อไปของกรมกิจการเด็กและเยาวชนอย่างไรร่วมกันนะคะวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมมหัศจรรย์วันปิดเทอมให้ทุกวันเป็นวันของเด็กนะคะ พวกเราก็เลยร่วมกันกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องว่าทำยังไงนะคะให้ช่วงปิดเทอมของเด็กนั้นเป็นช่วงเวลาของกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กเป็นวันดีๆให้กับเด็ก แต่เราก็ยึดหลักในเรื่องของอนุสัญญาว่าสิทธิเด็กที่ต้องให้เด็กนั้นต้องมีชีวิตรอดปลอดภัย เด็กต้องได้รับการปกป้องคุ้มครอง เด็กต้องได้รับการพัฒนาที่เหมาะสมตามช่วงวัย และที่สำคัญเด็กเขาต้องมีส่วนร่วม ฉะนั้นแล้วเราก็ยึดหลักอนุสัญญาว่าสิทธิเด็ก ยึดหลักภารกิจของกรมกิจการเด็กของเราในการทำเด็กและเยาวชนนั้นให้เป็นคนที่มีคุณภาพของประเทศต่อไปค่ะ ภายใต้ร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพค่ะ
นอกจากนี้พัฒนาองค์กรสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ เพื่อรองรับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคดิจิทัล และเป็นต้นแบบการดำเนินงานด้านเด็กและเยาวชน จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิ รางวัลเลิศรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลหน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นในการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ รางวัลองค์กรที่สนับสนุนการขับเคลื่อนสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อครอบครัว รางวัล ดี จี Awards สองพันยี่สิบสาม และรางวัลระดับชาติ Prime Minister Awards Thailand Cyber Security Excellence Award สองพันยี่สิบสาม สำหรับการก้าวสู่ปีที่ สิบ และปีต่อๆไปนั้น กรมกิจการเด็กและเยาวชนยังคงมุ่งมั่น สานต่อความร่วมมือการทำงานเพื่อเด็กและเยาวชน ร่วมกับภาครัฐ ภาคธุรกิจ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา สหวิชาชีพ สื่อมวลชน องค์การระหว่างประเทศ จำนวนกว่า ห้าสิบ องค์กร ภายใต้ เอ็ม โอ ยู ยี่สิบแปด ฉบับ และความร่วมมือระหว่างประเทศ ทวิภาคี พหุภาคี โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญ กรมกิจการเด็กและเยาวชน ใช้โอกาสนี้ขอบคุณหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ สถาบันการศึกษา สหวิชาชีพ สื่อมวลชน รวมไปถึงองค์การระหว่างประเทศที่ให้การสนับสนุนและร่วมมือมาโดยตลอด เก้า ปี เพื่อร่วมขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และคุ้มครองพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคงในการดำรงชีวิต และเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพต่อไป